ให้แม่ไปใส่นาง
แม่ไปหากินนะลูกเอ้ย
บอกแม่เจ้าไปใส่
หากินวะแม่
แม่ไปหากิน
ไปหากินยังนาง
หาเหล้าอ้อย
หาหยอดน้อยน้อยเอไปหั่นแหละ
หน่ออ้อย
โอ้ไปหายอดอ้อย
เออ
ชุมเจ้าอยู่สามคน
ถามลูก
โอ้น้องดวงกินข้าวกับยังนาง
เขากับหมู
ฮะ
หมูแดง
กินข้าวกับมุด
เอาไข่มดแดง
โอ้ตกใจกินข้าวกับมุด
โอ้ไข่มดแดงนั่นบ่ ไปมีขนมมาให้ได้มื้อนี้
ไป อยากชื่อไม่
เออ อยากซื้อไหม
ขนมเอาให้นะบ่อยากเอา
เออ
เบิ่งไปเบิ่งก่อนเดี๋ยวมาเด้อตู้เด้อ
ได้เดี๋ยวไป เดี๋ยว
เบิ่งทดสอบเล็กน้อยก่อนขี้ตัวไปจักดิ
เริ่ม
เฮ้ย
ไม่มี เบิดแล้วนะ
ไหนเบิดแล้วนะ
แม่นบ่เอาเฮ้ยเป้าให้กันเบิ่งเฮ้ย
เบิดแล้วนะ
เบิดแล้วนะบ่ท้ายอีกเบิ่งขออนุญาตขึ้นเฮือนนี่เด้อ เด้อ ขออนุญาตนี่เด้อขึ้นเฮือนเจ้านี่เด้อ นี่เด้สารนั่นก็ได้มาเบิ่งดู
เปิดโอ้หนักเด้มื้อนี้เปิดเบิ่งดูหาเปิดให้ฟังเนาะ หาจ๊ะ
ให้เบิ่งดูใช้
เดือจำนี้บ่หรือว่ายังมีอีกอยู่บ่
ให้เบิ่งดูใช้ ยังเหลือซ้ำนี่บ่เขานะ อ๋อโต
ไปอยู่เฮือนเนาะ
มีไฟอยู่เฮือนอยู่บ่ถ้าเฮือนน้องดวงนี่
เรียกที่ดีเด้อ
เลยสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เด้อ
FC วัดสุขคนเนาะก็ยินดีต้อนรับช่องสบุญพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางสบุญก็ได้เข้ามาเยี่ยมมายามทาง ครอบครัวแม่ปากมาแต่ปากเซที่ผัวได้หนีบ่เพิ่น
มีผัวมาแต่บักเซ
หนีผัวมาแต่ปากเซเนาะทางครอบครัวของแม่ดวงอะไรพ่อพี่น้องเอ้ย
สาวน้อย
สาวน้อย อ้าวหมาน้อยไปแต่เพลงแท้นอนงอดอยู่นี่ อ้าวไปไสบ่นี่อ้าวพุ่นพากันนั่งอยู่พุ่น
โอ้ เพิ่นได้เฮือนใหม่เด้อบ่
อ้าว ได้เฮือนใหม่เด้อบ่ตู้
เออ
ป้า แปลนเบิดแล้วแถบนี้เนาะ
ในพักเรางามแท้นี่
ป้าปากีเดิด แกงหอยได้เนาะ
พักอีเลิศไอ้ภาษาไทยห้องอิหยังนะ
ใบสะพู
ใบชะพู
ที่ว่ากินกับเมี่ยงคำตอนที่เขาถามให้ก็ว่าฮู้จักมันพักกีเดิดบ่น้องมวย กับน้องมุ้ย
เออแม่น
กับน้องซ้ำทราย
น้องชายแล้วก็น้องตุ๊กตา
แล้วก็ น้องตุ๊กตาฮู้จักพักกีเดิดภาษาไทยว่าเว้าหยัง
แม่น
แล้ว FC เพิ่นก็ทักมาหาหลายเว้ยพี่น้องเอ้ย
แม่น
สะบุญเอ้ยเพิ่นน่ะ
คอมเมนต์เขามาหลายได้แหละว่า
ใบชะพูนี่ภาษาไทยเพิ่นเอิ้น หยัง
บ่แม่นไอ้พักอีเลิศนั่นภาษาไทยเป็นห้องใบชะพู
เอ้ยพักกีเดิด ใบสะพูกินกับเมี่ยงคำบอกเพิ่นว่านะ
แม่น
เป็นที่ว่าเป็นสมุนไพรได้เพิ่นว่า
แม่นก็เป็นสมุนไพรเด้อ
งามงามเนาะ
โอ้คักเนาะ ใบเขียวอยู่พุ่น
แปลนคักแท้อันนี้บาดนี้มาตอนนั้นยังเป็นฮกเป็นป่าอยู่นี่
แม่นเสากระตั้งเสาสับละสับรูปอยู่พุ่นน่ะ
โห เฮือนชานเรา
อ๋อเด้อ โมเดิร์นบ่นี่กะ
ชงมาล่นบ่นี่
โมเดิร์นรุ่นใหม่
รุ่นใหม่ อ๋อโถ แม่นไรคือว่ามาเฮ็ดเฮือนอยู่พี้บ่ตู้? โดย สະບາຍດີເດີ ຂໍອະນຸຍາດຂຶ້ນເຮືອນແດ່ເດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ.
ເຈັບຕາລູກເອີຍ.
ເຈັບຕາ. ນ້ອງດວງ ສະບາຍດີລະ. ສະບາຍດີປ້າລຸງເນາະ.
ສະບາຍດີກ່ອນ ແມ່ນຫຍັງອັນນັ້ນນະ ແມ່ນຫຍັງນະ ເຮັດຫຍັງອັນນັ້ນນະ?
ນົບ ນົບ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີເດີ.
ນີ້ໆ ສະບາຍດີເອື້ອຍຮະ. ບ້າ ສວງນັ້ນໄດ໋.
ກິນບໍ່ຂະໜົມ? ກິນບໍ່ຂະໜົມ?
ຂະໜົມບໍ່?
ຂະໜົມໄດ້
ຂະໜົມນັ້ນລົດມີຫຼາຍເດ້.
ສະບາຍດີລູກ ສະບາຍດີ.
ໃຫ້ຊື້ຕົວໃໝ່.
ເຈົ້າຢາກຊື້ຕົວໃໝ່? ໂອເຄ ນັ້ນເຈົ້າຈະເວົ້ານຳຂ້ອຍເດີ ຊະເດີ. ຈະເອົາເງິນໃຫ້ໄປຊື້ຕົວໃໝ່ເດີ. ອັນນີ້ ນີ້ໝາກລະເບີດກ່ອນ ເບິ່ງຄໍເສື້ອເຈົ້ານະ. ປຶບ ເຈົ້າຢ່າຕີງແຮງເດີ ມັນຊິແຕກແທ້ເດີ. ເວລາຂ້ອຍຖາມເຈົ້າຕ້ອງຕອບ ຖ້າເຈົ້າບໍ່ຕອບແລ້ວມັນຊິລະເບີດ.
ຢ່າຕິງ ຢ່າຕິງ
ຢ່າຕິງລູກ ເບິ່ງໜ້າເພິ່ນ ເບິ່ງໜ້າເພິ່ນພຸ້ນ ເບິ່ງໜ້າເພິ່ນພຸ້ນ.
ອ້າວ ເວົ້າໄປຊັ້ນນ້ອງບໍ່ຕີງເລີຍ ພໍແຮງເລີຍ.
ຕະຄິວກິນແຮງແທ້. ຕີງໄດ້ຢູ່ ບໍ່ຫຍອກ.
ນ້ອງດວງເພິ່ນເບິ່ງມາ.
ໂດຍ ໂຕ ບໍ່ ໃຫ້ແມ່ໄປໃສນາງ?
ແມ່ໄປຫາກິນນະລູກເອີຍ.
ບໍ່ ແມ່ເຈົ້າໄປໃສ?
ຫາກິນ
ແມ່ໄປຫາກິນ.
ຫາກິນ.
ໄປຫາກິນຫຍັງນາງ?
ຫາເຫຼົ້າອ້ອຍ.
ຫາຍອດອ້ອຍ ອ້ອຍໄປຫັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ໄປຫາຍອດອ້ອຍ. ຊຸມເຈົ້າຢູ່ສາມຄົນ. ໂອ້ ນ້ອງດວງກິນເຂົ້າກັບຫຍັງນາງ?
ກິນເຂົ້າກັບມົດ.
ຮະ?
ມົດແດງ.
ກິນເຂົ້າກັບມົດ.
ເອົ້າ ໄຂ່ມົດແດງ.
ໂອ້ ຕົກໃຈ ກິນເຂົ້າກັບມົດ. ເບິດແລ້ວ ຮະ? ເບິດແລ້ວບໍ່? ມີຢູ່ບໍ່ໃນກະໂຕກນະ?
ບໍ່ມີ.
ໄອ້ຕົວະຈັກນີ້ ພາໄປເບິ່ງແດ່ ພາໄປເບິ່ງໄດ້ບໍ່?
ຕົວະຈັກຕິ.
ຮະ?
ບໍ່ໄດ້ຕົວະ.
ບໍ່ໄດ້ຕົວະ.
ບໍ່ເຊື່ອ ຕ້ອງພາຂ້ອຍໄປເບິ່ງ. ໄປບໍ່? ໄປເບິ່ງປະ ພາຂ້ອຍໄປເບິ່ງນະປະ ໄປ ໄປເຈົ້າຈະເອົາເງິນຊື້ຂະໜົມນະປະ.
ໄປເລີຍນີ້.
ໄປ ໄປເບິ່ງດູ ເບິ່ງດູ ໄປ ໄປ ໄປ.
ມີຂະໜົມມາໃຫ້ໄດ໋ມື້ນີ້.
ບໍ່.
ຢາກຊື້ໃໝ່.
ຢາກຊື້ໃໝ່.
ຂະໜົມເອົາໃຫ້ນະ ບໍ່ຢາກເອົາ. ເບິ່ງ ເບິ່ງ ໄປເບິ່ງກ່ອນ ດຽວມາເດີຕູ້ເດີ. ເບິ່ງ ທົດສອບເລັກນ້ອຍກ່ອນ ຂີ້ຕົວະໄປຈັກນີ້.
ເລີ່ມພາໄປເບິ່ງເລີຍພຸ້ນ. ອຶບ.
ຍ່າງກ່ອນເລີຍຜູ້ ບອກຢ່າຍ່າງໄວ ມັນຊິແຕກນະຫັ້ນ.
ບໍ່ແຕກ.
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 ໃສ ໃສ ຂັງຍັງນີ້ນະ?
ຂັງກັນຍັງນະ?
ໄມ່ມີ ເບິດແລ້ວນະ.
ໃສ
ແມ່ນບໍ່? ເອົາຖ້ວຍເປົ່າໃຫ້ກັນເບິ່ງເລີຍ.
ເບິດແລ້ວນະ.
ເບິດແລ້ວນະ ບໍ່ໄທອີກ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ຂໍອະນຸຍາດຂຶ້ນເຮືອນນີ້ເດີ ເດີ ຂໍອະນຸຍາດນີ້ເດີ ຂຶ້ນເຮືອນເຈົ້ານີ້ເດີ. ນີ້ເດ້ ສານັງກະໂຕກນີ້ເດ້ ເປີດໃຫ້ເບິ່ງດູ.
ບໍ່ມີ.
ໜຶ່ງຄືເດັກສົ່ງນີ້.
อ๋อมีแต่มุดอยู่ดี กินข้าวกับมุดนี่บ่หรือว่ามุดหยัง
หมดแดงไพ่
มันแดงไฟ
นี่อันนี้หันคือยังอันนี้ไหยังนี่นะเปิดให้ป้าลูกมึงในไหยังนี่นะ อิหยังนี่
ให้เข้า
โอ
หากมาเข้าว่าน่ะนะ
้ ไหมาข้าวไว้ น้ำนี่เพิ่นเซ่ไว้ยังสะนังนี่นะ บ่
เซ
เพิ่นเซ่ยัง
เซสตา
บ่น้องดวงนอนอยู่ไสล่ะ
ฮะ
กลางคืนจะนอนอยู่ไส
นอนอยู่ใน
ไสเบิ่งดูหม้องนอนน่ะ เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งพุ่นเพิ่นสิโชว์หม้องในบ่ฮ้อนไม่ง่ายบ่นาง เบิ่งขออนุญาตเด้อ
เอ้ยอะ
อ้าโธ่ จะใช้หม้องนอนอีกล่ะ ป้าโตจะบ่ฮ้อนบ่นอนกลางคืนน่ะ บ่ฮ้อน
หนาว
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 อ่ะปิดไว้ปิดไว้ เดี๋ยวเงินสิเฮีย มีเงินอยู่บ่
บ่มี
บ่ตัวจัก
อยู่ในกระเป๋าอีแม่
โอ
อยู่ในกระเป๋าอีแม่
้
ได้
ถ้าเขากินจังเดือดหลายบ่
เอ้าเมื่อนั้นเจ้าคือว่าเขาเบิดไผสาวมาให้นี่น่ะ
บ่หลาย
ไปก่อนไปเบิ่งกันดูไปเบิ่งดูอย่าเฝ้า
บ่ เมื่อนั้นคือว่ามาสาวมาเมื่อนั้นคือว่าเขาเบิดมื้อนี้ขึ้นน่ะเต็มอันนี้นึง ไผเอามาให้นี่
เอ้ย บ่ฮู้
หมูอ้าว
เฮ้ย ใส่ติบข้าวจ้ะค่ะ ฮะเปิดมีข้าวอยู่บ่
มีเข้าอยู่บ่นั่นน่ะ
หืม
เออมีอยู่
ใช้เบิ่งดู
ไหนทิปไหน
ติบไรมีคือเบาแท้ แท้มาเบิ่งดู
ทิป เบิ่งโอ้หนักเด้มื้อนี้ เปิดเบิ่งดูหาเปิดให้ซาวเนาะ อาจ๊ะ
ใช้ใช้เบิ่งดูใช้
เดือจำนี้บ่หรือว่ายังมีอีกอยู่บ่
ใช้เบิ่งดูใช้ เออ ยังเหลือซ้ำนี่บ่ข้าวนะ
ชื่อ
หืม
ชื่อ
ซ้ำนี่แหละ
จำนี้
เอออ่ะหอยไว้บัดนี้ป้าป้า
โอ้ เนาะ
ป้าอยู่นี่ทางประตูเราจะจังพอเราจะไปนั่งอยู่พูดเดี๋ยวนี้
มันฮ้อน
ฮ้อนแห้งดี
อืมแม่แม่แม่
โอ้ใช้สาวลงบ่ได้เด้อบัดนี้นะ มา
หางที่ทำนี่
จับแขนเด้
หางที่ทำ สิไปหาประตูหรือสิไปหารถ ไปไสสิ โอ้ไปหาประตู
ไปรถ ไปหาประตูก่อนบ่ไปบ่รถน่ะ
รถนี่บ่ไปบ่รถน่ะ
บ่ no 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 no
นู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 ฮะ
โต ฮู้จักอยู่ว่านูนูน่ะคือหยัง
อะไรนูนูนูน่ะฮะ
ฮะ อันนูนูนี่คือหยังนูนูนี่ฮู้จักอยู่บ่ เออเด็กน้อยคือมื้อนี่
เก่ง
เก่งกว่าเฮาอีก
นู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 เพิ่นว่า
เอออยู่สามคนก็มีเกือบสองกิ้งอันนี้
ฮะ
นี่ทั้ง
โอ้อยู่เทิงพี่
อยู่เพิ่งกินนึง
เอ อโต โอ้ คือมาฮ้อนแท้อันนี้เนาะ เพื่อแตกเพื่อแตนอยู่หั่นบ่เป็นตาอยู่เลยอันนี้
ไปอยู่เขาท่านพ่อก็อยู่นะ
โอ้อันนี้เฮือนไผสาตู้นี่
อะ
เฮือนไผนี่น่ะ
เพื่อนแม่นี่แล้ว อยู่บ้านเดียวแหละลูก
เอ้านอนนำกันน่ะมันบ่เบิดบ่
อันนี้ละมัน
นอนนำกัน
เวลาลมมาน่ะมันจมไปพุ่นเบิด
จมไปหมด
มันอุ้มไปเบิดเลย
จมไปเบิดทั้งสังสีมันชอด
มันหลอกเนาะมันหลอก
เอาเฮามามื้อนั้นคือบ่ได้มีไม้
เอาฮะ
ใช่ไหม
อ้าวไปขอลำบากลำมือแล้วใส่เอา
ขอนำเขา
โอ้ไผใช้อันขึ้นไปตอกให้นี่
ดี
หาเราขึ้นตอกให้
เออ
เอาเพิ่น
แล้วบัดนี้มุงสังกะสีนี่สิมาอยู่นี่บ่
มาแล้ว
มานั่งดิน
อยู่นี่แล้วบ่อยู่นี่ได
มีบนอยู่
เออมันพุ่น
สังกะสีมาอยู่นั่นได้ฝนตกเดี๋ยวอยู่บ่ได้ได้เห็นนอนเดือนนอนลาวเนาะ
มันบ่มี
จะพูดจะพูงอยู่พุ่นน่ะขาดเบิ่งได้พุ่น
ขาด
มันก็อยู่บ่ได้แล้ว
ว่าง่ายว่าทั้งประตูกับแม่ตู้นี่บ่อยู่หันมันฮ้อนแหละเจ้ามีสังกะสีเก่าแล้วหาน่ะเอาไม้กลมนี่มาให้ทั้งเพิ่นตอกให้แต่ก็มุงสังกะสีพอได้โฮมมานั่งดินบ่
เออ
โอ้
อยู่หั่น
สีเก่ามันนี่แหละ
นอนก็แอ
มันเปิดไปแหละพอเราถอนเอาถอนเรามากองไว้กองไว้แล้วให้หลานมาตอก
สังกะสีเก่าลังตัวนี้
เออตัวนี้แหละ
ที่มันอุ้มไปน่ะบ่
เจ้า
ที่ล้มอุ้มไปนะ
เจ้าเจ้า
ลมอุ้มไปตั้งแต่ปีใด
ปีนี้แหละ
มันไปพาดใส่หัวเฮือนเขา
วางพ
ทางนั้นก็หักเลย
หักวางพ้นตกนี่แล้วทั้งลมทั้งฝน
พ่อ
มันก็โจมไป
บนองค์น้ำมันน่ะ
คันแล้วมันตัดคอเพิ่น
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
มันบ่ตัดคอนี่
โอ้ยเนาะ
กลางคืนซ้ำเจ้าพอเพิ่นบ่เห็นหุงบัดแล้วตัวตาย
ส่งลมส่งฝนเลยปีนี้แหละลูกบางหัน
โอ้ยบ่ตายแล้วแบบนี้
ยิ่งทุกข์ยิ่งนั่นเนาะ
โอ้ย
พายุก็บัดเฮือนหลังอื่นบัดบ่เอาเด้มันมาเอาหลังเฮือนตัวเราดิ
มันนั่นแหละ
มันได้เฮ็ดใส่รถเนาะ
เอาไปเอาคนทุกข์ว่า
ยังก็เพิ่นเอาทุกข์ยังแบบไปซ้ำเติมกัน
แม่น
บ่จะไปกินมากินข้าวกับไข่มุดน้ำอยู่บัดไปอ้าง
เพิ่นว่าเจ้าเลี้ยงไว้น่ะอันนั้นบ่พุ่นน่ะข่อยเห็นหางมันน่ะแบบซั่นบ่นั่นน่ะเห็นบ่
นั่นแล้ว
เออเจ้าเลี้ยงไว้บ่น่ะ
หางหมดเลย
โอ้
เออให้เอ้ยกับอ้ายเจ้าซะ
เรื่องหนึ่งไปหากินบ่ฮู้มันไปเล่นมัน
ไปเล่นไปหัวไป
ไปหาอยู่หากินเอ้ยไป
ไปหากิน
ไป
บ่
ก็ไข่มันดอกมันแดงไปแล้วเนาะ
คนบ่มีเอ้ย
แต่ละมื้อนี่คือแม่ทั้งน้องเพิ่นนี่บ่ได้อยู่เลยบ่
บ่ได้อยู่นะ
คันแม่นี่บ่เจ็บตา
คันแม่บ่เจ็บตาแม่นพ่อนี่กับแม่ก็ได้ไปคือกัน
เฒ่านี่ได้
เออบ่ได้กินได้
บ่ได้กิน
ทุกข์เท่าได้ไปเลย
เจ้าบ่ได้มียาหยอดบ่ตู้ ยาหยอดตาบ่ได้มีบ่
ใช่หยังบ่มีหยังจะชื่อบ่มีเงินอยู่บัดนี้แหละ
เพิ่นนี่แหละ
น้ำตาย่อยย่อยย่อยเนาะตาอีตน
น้ำตาย่อยได้เลยแท้เนาะ
เอ้ย
แบบอยู่ๆแล้วมันเจ็บเองบ่หรือว่า อันหมูแดงเหี่ยวใส่
บ่แม่นมันแดงลูกเอ้ยจักแมงจังดำๆตำเลยตายเลยมันหลุดแฉบแล้วบัดนี้
เอา
มันมีแข้งอันกำ
โอ้
บ่ย่าน
ยังกำใหญ่มันจะ
แบบบางไม้มันตอกแน่เนาะมันดินแล้วก็มาตำมันก็
แมงไม้นี่แหละ
แต่ลนนะบ่
โอ้ยหมด
แต่บุญพุ่นสมโพธิพระพุ่น
บุญเดือนพุ
โอ
อ๋อผ่าน้มาก็เป็นเดือนแล้วไปจ้ะสมบูรณ์
แต่สร้างแก้วอัน
แม่น
แม่อยากกินน้ำ
หมู่ซองผู้
แม่น เดือนสองเดือนแล้วจ้ะเนาะ
ช่องเดือนแล้วแหละลูก
เลย โอ้
เจ็บเลย
เจ็บไม่ได้
บัดนี้จักโมงแม่สิมานี่น้องดวง ดูนะ คือใช้ตั้งข้างคนละข้างอันข้างนี่เป็นไม้ข้างนี่มันมีตั้งอันนี้
บ่มีเอ้ย
นะ
ฮะ
บ่มีแม่เอ้ยข้อยบ่มีนี่ล่ะ
บอกว่านั่งนี่ดูนั่งนี่ดูข่อยสิถามเนี่ยไว้มานั่งพี่ดู
บอกเออ
เบิ่ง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  นั่งหันหนาวนี่
แต่หันหน้ามาพี่อยู่หันหน้ามาเบิ่งอยู่ห่ะ
อ่ะ อันไหนป้าดุ้งมึงดู
เออข้างนั้นมันมีตั้งว่าเพิ่นมักแบบนี้ไปจัก
จะมาตั้งแบบนี้บ่ เอ
แต่ฝั่งนั้นได้จ้ะ
อ ฟังนี่เด้
ฝั่งนี้ก็มัก
เจ็บมันบอกแม่เจ็บมันออกมา
โอ้
เจ็บ
ได้บัดนี้
มันไปใช้สกิ่งหนึ่งข้างนี่นะ
บอกแม่
มันเฮียบ่
มันหัก
มันหัก เออ
เลยใส่ตั้งข้างเดียว
สบุนบัดคู่ตัวนึงให้น้องน้ำทรายแล้วแต่เก่ามีอยู่ติดกระเป๋ามา แต่ว่ามื้อนี้บ่มี อันที่ว่าไอ้เพิ่นเอาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ได้มีโอกาสได้มาหาเพิ่นสิเอามาซื้อตั้งมาฝากเด้อ จะได้ตั้งแบบไร ตั้งแบบนี้วะเอาว่าไง
โดยมันไม่โดยว่า
โดย
นั่นล่ะ
นี่ได้ตังคำ
โอ้ยอมแล้วตัวนี้
อยากได้ตั้งคำ
สาวบุญก็ยังไม่ได้ใส่น่ะนะไอ้น้อยนี่
อยากได้ตั้งคำ
แบบได้ต่างคำนะ
ว่าใจ
แบบได้ต่างคำนะ
บ่จักดอกได้ยิน
แบบนี้บ่เออมันเดืองคือคำแน่ เอาอยากได้แบบนี้
โดย
แบบนี้น่ะบ่เอามันดำบ่
ถามเพิ่นอยู่เพิ่นซื้อเท่าใดอันนั้นน่ะ
ซื้อเท่าไรนี่
ผู้
ค่อยซื้อให้เจ้า
อีแม่
โอ้ยอย่าอมมือนะโยม
เดี๋ยวมือลูก
แต่ละมื้อน้องดวงกินข้าวกับหยัง อาหารหลักๆอาหารแซ่บเจ้าคือหยัง อาหารแซ่บเจ้านี่คือหยังแต่ละมื้อ วะ ระหว่างจากกินแต่ไข่มดแดงนี่มีหยังในอาหารเจ้าแต่ละมื้อนะ
มีชิ้นหมู
ชิ้นหมูมาแต่ไส ซื้อเอาบ่
โดย ไปตลาด
ไปตลาด ซื้อมาหลายบ่
บ่
บ่ซ้ำบ่ผ่ามือนี่ บ่ซ้ำซ้ำได้ซะ ซ้ำบ่มือเจ้านี่
ມັນບໍ່ຈັກ ມາບ່ອນບຸນແຈກຊີ້ນໝູນັ້ນແຫຼະ ວ່າໄປຕະຫຼາດ. ໂອ້ຍ ບ່ອນເຮັດບຸນແຈກຕາຕັນນີ້ນະ.
ໂອ້ ເພິ່ນເອົາໃຫ້ບໍ່?
ເອີ ເພິ່ນໃຫ້.
ດຽວມາປີ້ງ ດຽວຄິດວ່າແມ່ໄປຕະຫຼາດ ແລ້ວກໍຊ້ຳ ບໍ່ຊ້ຳມືສະບຸນຊ້ຳ ຊ້ຳມືເພິ່ນນີ້. ມື້ນີ້ສາວບຸນມາຫາ ສາວບຸນມີແນວເອົາໃຫ້ໄດ໋ ຊິໄປນຳບໍ່ຢູ່ລົດ?
ບໍ່.
ເອົ້າ ຄັນເຈົ້າບໍ່ໄປແລ້ວຂ້ອຍເອົາມາໃຫ້ເດ້.
ເອົາກັບເມືອ.
ໃຫ້ຂ້ອຍເອົາກັບເມືອບໍ່?
ນີ້ລົດນີ້ ນີ້ເຫັນບໍ່ນີ້?
ໄປບໍ່? ໄປເອົາ.
ບໍ່ໄປ.
ເປັນຫຍັງ? ຢ້ານ.
ຢ້ານບໍ່? ຢ້ານຂ້ອຍເອົາຂຶ້ນລົດເມືອ. ບໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ເອົາຂຶ້ນເມືອດອກ ຜູ້ດຽວຍັງລ້ຽງບໍ່.
ພິງກໍພໍແຮງແຫຼະຕິ.
ແມ່ນ.
ຢ້ານຜີ.
ຢ້ານຜີ ລົດນີ້ນະ ລົດໃກ້ໆນີ້ຊິຢ້ານຜີ.
ໄປບໍ່ ໄປເອົາຂະໜົມນຳຂ້ອຍປະ.
ມັນໄປມື້ນີ້ມັນແລ່ນກູເຖື່ອນີ້. ໄປຕາມ
ເດັກນ້ອຍແບບຊີ້ຍົວະຂຶ້ນລົດຍາກເລີຍ.
ແມ່ນ.
ປ້າໄປເອົາຂະໜົມ ປ້າບໍ່ເອົາຂຶ້ນລົດນຳດອກປ້າ ໄປບໍ່?
ເອົານີ້ ຖາມແມ່ຕູ້ພໍ່ຕູ້ຢູ່ວ່າໃຫ້ໄປເອົາບໍ່? ຖາມເບິ່ງເພິ່ນ.
ຖາມເບິ່ງດູ.
ບໍ່ຢາກ.
ບໍ່ຖາມອີກ.
ໝັ້ນໃຈຕົວເອງບໍ່ໄປ.
ໝັ້ນໃຈຄຳດຽວ.
ຢ້ານຫຍັງ? ຢ້ານຫຍັງ?
ຢ້ານຜີ.
ຢ້ານຜີໃນລົດນີ້ ຫຼືວ່າຢ້ານສາວເອົາຂຶ້ນລົດ ເອົາເມືອຂາຍບໍ່? ບໍ່ຢ້ານ. ເອີຍ ແມ່ນບໍ່?
ນີ້ເຈົ້າກໍໄປຢືນຖ້າຢູ່ ໄປຫັ້ນໄປຊະ ໄປຊິເອົາມາ.
ຢືນຖ້າຢູ່ຮົ່ມນີ້ໄປ ຢືນຖ້າ ຖ້າຮັບສາວໄປ. ໄປບໍ່? ໄປ.
ໄປບໍ່? ໄປ ຖ້າຢູ່ເຮືອນເຈົ້ານີ້ກໍໄດ້.
ເອີ ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງໄປຮອດລົດກໍໄດ້ ໄປ.
ເອີ ໄປ.
ໄປບໍ່?
ໄປ.
ໄປລູກໄປ.
ໄປຢືນຖ້າແມ່ຕູ້ຢູ່ນີ້.
ມີຂະໜົມຫຼາຍໃດ໋.
ເອີ ຖ້າໃນເຮືອນ.
ມີຂະໜົມແລ້ວກໍມີນົມນຳພ້ອມ.
ເອີ ເຈົ້າໄປເບິ່ງກ່ອນໄປ.
ບໍ່ເອົານົມ.
ນົມກໍບໍ່ເອົາ.
ເອົາຫຍັງຊະ ຖາມບອກເພິ່ນລະ.
ເອົາຊິມາໃຫ້ເລືອກ ເຈົ້າບໍ່ເອົາແລ້ວຂ້ອຍຊິເອົາກັບ.
ແລ້ວບາດນີ້ບໍ່ໄດ້ກິນ.
ເອົາໃຫ້ເລືອກເດ້. ມັນຊິມາວາງບໍ່ນີ້ ແລ້ວໃຫ້ເຈົ້າຊີ້ວ່າເຈົ້າຢາກໄດ້ຫຍັງ ແລ້ວກໍຂ້ອຍຊິເອົາ ເຈົ້າວ່າບໍ່ເອົານີ້ກໍຊິເອົາກັບ.
ໄປເລືອກເອົາຢູ່ນຳລົດລົດກໍໄດ້ໄປ ຕົວໃດບໍ່ເອົາກໍເຈົ້າກໍໄວ້ຫັ້ນ.
ໄປບໍ່?
ໄປບໍ່?
ບໍ່ຍອມໄປ. ເຮັດແນວໃດຂ້ອຍກໍໃຈບໍ່ອ່ອນ ຢືນຢັນຄຳດຽວ ຢ້ານ.
ຢ້ານພໍ່ຕູ້ກັບແມ່ຕູ້ຮ້າຍບໍ່?
ໂດຍ.
ເອີ ຢ້ານວ່າເຊື່ອຄົນງ່າຍແທ້ ເພິ່ນຊວນຊ່ຳນີ້ກໍໄປແຫຼະຕິ.
ໄປ ຈະໄປຊື້ຂະໜົມໃຫ້ປະ ໄປບໍ່? ຊື້ຂະໜົມຮ້ານຫວຽດນີ້ໄດ້ໄປບໍ່? ແຕ່ວ່າຢາກໄດ້ຊື້ຂະໜົມໃໝ່ໄປບໍ່? ຍົວະຍາກຄົນແບບນີ້.
ຍົວະຍາກ.
ເພິ່ນຢ້ານແມ່ຕູ້ກັບແມ່ຕູ້
ບໍ່ ເວົ້າງ່າຍວ່າເດັກນ້ອຍແບບວ່າຢ້ານຖືກກັນຍົວະໄປໂນ່ນໄປນີ້.
ແບບວ່າພໍ່ແມ່ຊິບອກນະເນາະ.
ແມ່ນ.
ແບບພໍ່ແມ່ບອກວ່າ ເອີຍ ເພິ່ນຍົວະ
ຢ້ານລົດຕູ້ຈັບ.
ນີ້ ນີ້ ຟັງກ່ອນ.
ບ້ານເຮົາກໍມີແບບ
ໃຜພາເວົ້າວ່າຊິມີຄົນລົດຕູ້ມາຈັບ?
ອີແມ່.
ໂອ້ ແມ່ເວົ້າ. ເອີ ແມ່ເວົ້າວ່າບໍ່ໃຫ້ໄປໂລໂລເດ້ບໍ່?
ຢ້ານເຊື່ອຄົນເດີ ວ່າຊິວ່າບໍ່?
ເຫັນລົດຕູ້ຊິຈັບເອົາໄປຂາຍບໍ່? ເອີ
ໄປສູ່ທອງ.
ແມ່ນ.
ໄປຊົ່ວທ້ອງອີກ.
ເດັກນ້ອຍບ້ານເຮົາກໍມີແບບນີ້. ແມ່ນ ເພາະວ່າສ່ວນຫຼາຍຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍຊິເວົ້ານີ້ຊີ້ແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ.
ຢ້ານເດັກນ້ອຍໄປນຳແບບ
ຕະກີ້ ຄາວຕະກີ້ ຢ່າໄປເດີເດ້ ໂຈນຊິເອົາບີ ເພິ່ນວ່າຕະກີ້.
ກິນດີ.
ເຂົາ
ກໍເຂົາຊິຢ້ານມາ ຢ້ານມາ.
ເຂົາໄປຊົ່ວ
ເຮົານີ້ແມ່ເຮົາຕົວະຕະຫຼອດ ເວລາແມ່ໄປຕະຫຼາດແລ້ວຊິຍ່າງລັດແມ່ເດ້ ຢ່າໄປລັດໂຈເດ້ ລາວວ່າໂຈນຊິພາອັນຊົ່ວເອົາບີ ຈະເອົາບີໄປຂາຍເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ມັນໄດ້ຝັງໃຈເດັກນ້ອຍຊ່ຳນີ້ ຄິດວ່າຕົວະຫຼືບໍ່ຕົວະ.
ແມ່ນ. ດີແລ້ວແຫຼະ.
ໄປ ຄັນເຈົ້າບໍ່ຢູ່ແຫຼະ ເຈົ້າໄປຢືນຖ້າຢູ່ນີ້ປະ ໄປເອົາຂະໜົມເອົາເຂົ້າປະ ໄປ ມາມາ
ໄປ ໄປ ຫາແມ່ຕູ້ບໍ່ ປະຕູໃຫ້ໄປບໍ່?
ໄປ
ໃຫ້ໄປບໍ່?
ຊິຢູ່ເຮືອນອີ່ກ້ອຍ.
ຢູ່ນີ້ແຫຼະ ໄປ ໄປ ໄປ
ໄປ ໄປເອົາຂອງມາໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນເດີ ປະຕູເດີ.
ໄປ ໂອ້ຍເນາະ.
ເບິ່ງເງິນເດັກນ້ອຍກ່ອນ.
ໄປຫາອີ່ແມ່ກ່ອນ.
ດີແລ້ວແຫຼະ ບໍ່ເຊື່ອໃຜງ່າຍໆນັ້ນ.
ໄປຢືນຢູ່ທ່ານີ້ກໍໄດ້ ແລ້ວຄ່ອຍໄປເອົາມາໃຫ້.
ໄປຫາອີ່ກ້ອຍພຸ້ນ.
ໄປ ໄປ.
ໄປ ເອົາຂອງໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນ
ເດີ ໄປ ເພິ່ນບໍ່ນັ້ນດອກ ເພິ່ນບໍ່ຂຶ້ນລົດດອກ.
ແມ່ນ.
ຂີ້ຄ້ານໄປ.
ບໍ່ ຢູ່ຫຼັງລົດພ້ອມ. ໂດຍ ກະ
ຄ້ານ.
ຄ້ານຫຍັງ?
ມີຂະໜົມຢູ່ຫຼັງລົດ. ບໍ່ຍອມມາອີ່ຫຼີເນາະ. ອາຈານບຸນຊິເລືອກຂະໜົມກ່ອນເດີ.
ໂອ້ ໂດຍ ນຳເພິ່ນເດີ.
ເລີ່ມລະ ເລີ່ມລະ.
ມາໄວ້ ມາໄວ້ ຄຳວ່າຊ້ານີ້ຂ້ອຍເອົາເມືອເດີນີ້ເດີ.
ແມ່ນ.
ໄປ
ໄວ້
ຫາເພິ່ນໄວ້.
ເດັກນ້ອຍ ເດັກນ້ອຍແບບວ່າເຄີຍແມ່ບອກເດ້ ເວລາແມ່
ຄ້ານ.
ເວລາແມ່ຊິໄປຫາກິນນີ້ ແມ່ຊິເວົ້າແຕ່ລະມື້ ແຕ່ລະມື້ເດ້ເນາະ.
ຂ້ອຍຂີ້ຄ້ານ.
ນີ້ ນີ້ ນີ້
ນີ້ໄວ້ ນີ້ໄວ້ ນີ້ໄວ້.
ອ່ະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ດຽວລໍຕົງນີ້ ອັນ ດຽວໄປໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ພຸ້ນ ບໍ່ກ້າມາຮອດລົດ. ຍົວະແນວໃດກໍບໍ່ຍອມ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ເປັນເດັກນ້ອຍຄົນແລກນີ້ແຫຼະ ບໍ່ຍອມ.
ປົກກະຕິນີ້ເຮົາຊວນນີ້
ໂອ້ຍ ແລ່ນນັ້ນແຫຼະ
ເລີຍ.
ໂດຍ ໄປຊະ ຢູ່ໄປນຳກັນ ເອົາເບິດບໍ່?
ບໍ່ເບິດແຫຼະ. ມາເອົາແມ່ນີ້ ມາເອົາຊ່ອຍນະນີ້ ຫິ້ວໄປບໍ່ເບິດນີ້.
ໄປຊ່ອຍເພິ່ນໄວ້ດອກໄວ້.
ມາດິ ລອງເບິ່ງ ລອງ ເດັກນ້ອຍ ເດັກນ້ອຍຊິມາບໍ່?
ມາແລ້ວ ມາແລ້ວ.
ອັນນີ້ມາ ນ້ຳ ເອົານຳໄອ້ສາວນີ້ໄວ້ ບໍ່ເບິດເດ້ນີ້.
ນີ້ ຖືໄຂ່ໄດ້ບໍ່? ຖືໄຂ່ໄດ້ບໍ່?
ເອົານຳມືສາວກ່ອນກໍໄດ້ພຸ້ນ ຕົວໜ້າ ໄດ້ຂະໜົມ
ຂະໜົມບໍ່?
ຢ້ານວ່າເພິ່ນໜັກ.
ອໍ ອ່ະ ຖືຕົວນີ້.
ໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ ນີ້ ຫິ້ວຫູມັນ ຫິ້ວຫູມັນ.
ເອົາຕົວນີ້ກ່ອນ ຍັງ ເອົາຕົວນັ້ນກ່ອນ ນີ້ ນີ້ ຢ່າວ່າມັນໜັກນີ້.
ແລ້ວກໍຖືຄົນລະຂ້າງເດີ.
ນີ້ ຖືຕົວນີ້ເອົາອອກມາ.
ເອົາມາອີກສອບໜຶ່ງ ວ່າທາງນີ້ໄວ້ຂ້ອຍ.
ໄປ ເຈົ້າໄປກ່ອນ ໄປ.
ມາ ຂ້ອຍຖືໄປກ່ອນ.
ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍ ຊິຍົວະມາໄດ້. ໂອ້ຍ ປ້າໄປຫາປະຕູກ່ອນລະ.
ໂອ້ຍ ເຈັບຈັງເລີຍ. ໜັກ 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 ໜັກເດ້ຈ້ອ
ເພິ່ນຊິຍົວະເພິ່ນໄປໄດ້ ເພິ່ນຢ້ານຍາເຮົາເອົາຂຶ້ນລົດບໍ່ຕິ.
ເຈົ້າ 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 ໄປ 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 ໄປ.
ແມ່ນ.
ກິນ
ຂຶ້ນເທິງພຸ້ນລະ ຂຶ້ນເທິງພຸ້ນ ຂຶ້ນເທິງນຳແມ່ໃຫຍ່ພຸ້ນ.
ມາພີ້ລະລູກ ເອົາຂຶ້ນມາແມ່ນັ້ນ.
ຍົກຂຶ້ນເທິງພຸ້ນ.
ເອີຍ
ໜັກ ໜັກນະ ເອົາໜັກນີ້.
ໂອ້ຍ
ເອົາພີ້ກໍໄດ້ຕູ້ເອີຍ. ໂດຍ ໂດຍ. ເຂົ້າສີ່ສອບ ແລ້ວກໍໄຂ່ເນາະ.
ຂະໜົມ.
ໂດຍ ໄຂ່ໜຶ່ງແຕະ ແລ້ວກໍມີນ້ຳມັນ ແລ້ວກໍແປ້ງນົວ ນ້ຳປາ.
ນັ່ງ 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 ລູກ ນັ່ງ ນັ່ງ
ນັ່ງນະ.
ນັ່ງ ນັ່ງ ນອນ
ເມື່ອຍບໍ່? ຮະ?
ເມື່ອຍ
ເມື່ອຍ. ນັ່ງ ໂອ້ຍ ສ່ຳນີ້ກໍເມື່ອຍ.
ນີ້ ບາດນີ້ເດີ ມາຮອດຫຼາຍແລ້ວບັດນີ້. ດຽວທາງສາວຊິຖາມເດີ ລອງເບິ່ງ ທົດສອບ. ນີ້ ຊິຕີປາກໃຫ້ທົງໃຫ້ເບິ່ງໂລດນີ້. ອ່ະ ບາດນີ້ ທາງສາວບຸນຊິຖາມເດີ ເຂົ້າ ໄຂ່ ຖົງນີ້ ນ້ຳມັນ ນ້ຳປາ ແປ້ງນົວ ແລ້ວກໍຂະໜົມ ນົມ ນ້ອງດວງຊິເລືອກເອົາຖົງໃດ?
ມັກຖົງໃດ?
ເອົາ ໃຫ້ຄິດກ່ອນ ກຳລັງເບິ່ງ ກຳລັງເບິ່ງ.
ມັກແລ້ວຫຍິບເອົາເລີຍ.
ເອົາຕົວໃດ? ຊິເອົາເຂົ້າສີ່ສອບ ຫຼືວ່າໄຂ່ໜຶ່ງແຕະ ຫຼືວ່າຊິເອົານ້ຳປາ ແປ້ງນົວ ນ້ຳມັນ ຫຼືວ່າຊິເອົານົມ ຫຼືວ່າຊິເອົາຂະໜົມ ເລືອກ.
ນີ້
ດຽວບອກເດີຕູ້ເດີ ໃຫ້ເພິ່ນເບິ່ງ.
ເບິດ ເບິດ ເບິດ.
ເອົາເບິດເລີຍ.
ເບິ່ງໃໝ່ ໃຫ້ເລືອກກ່ອນ.
ເລືອກກັນ ຕົວໃດກໍເອົາ ມັກຕົວໃດກໍເອົາລູກ.
ເອົາຕົວເຂົ້າ.
ເປັນຫຍັງຈັ່ງເລືອກເຂົ້າ?
ຢາກກິນເຂົ້າ.
ເຂົ້າເຈົ້າເບິດບໍ່? ຄືເຫັນຢູ່ກີ້ນີ້.
ຍັງ
ຍັງຢູ່.
ເລືອກເຂົ້າ ເລືອກເຂົ້ານີ້ ບໍ່ມີເຂົ້າກິນ ນະ ໄຂ່ເຈົ້າບໍ່ຢາກບໍ່ຊະ? ເອົາ ຂ້ອຍເອົາຄືນໄດ໋. ນົມເດ້ຊະ ນົມບໍ່ຢາກບໍ່?
ເອົາ ເອົາ ເອົາ.
ແຕ່ວ່າຖ້າ ເອົາຕົວໃດ? ອັນນີ້ ເອົາໄປເຮັດຫຍັງ?
ເອົາໄປທອດເຂົ້າ.
ເອົາໄປທອດເຂົ້າ. ໂອ້ ໂດຍ ສະບາຍດີ ທົດລອງນ້ອງເພິ່ນທັງເບິດ ສະຫຼຸບແລ້ວເອົາໃຫ້ເຈົ້າເບິດເລີຍ.
ແມ່ນ.
ໂອເຄບໍ່?
ດີໃຈບໍ່?
ໂອເຄໄດ້ ໂອເຄ.
ໂອເຄ.
ໂອ້ໂຫ
ໂອ້ໂຫ ແຕ່ວ່ານູໆເປັນ ແຕ່ໂອເຄບໍ່ຈັກ. ໂດຍ ສາທຸເອີຍເນາະ ເບິດທັງມວນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍມີເຂົ້າຢູ່ສີ່ສອບ ແລ້ວກໍໄຂ່ ແລ້ວກໍນີ້ແຫຼະ ແປ້ງນົວ ນ້ຳປາ ນ້ຳມັນ ຂະໜົມ ມາຝາກທາງນ້ອງເພິ່ນ ແລ້ວຈະເອົາເງິນໃຫ້ທາງຕູ້ເພິ່ນໄປຊື້ຢາຢອດເດີຕູ້ເດີ.
ຢາຢອດຕາ.
ມີຂາຍຢູ່ບໍ່ໃນບ້ານນີ້? ໂອ້
ບ້ານເດືອພຸ້ນແຫຼະ.
ມີລູກມີຫຼານໄປຊື້ໃຫ້ຢູ່ບໍ່?
ມີ.
ໂອ້ ໂດຍ ລູກຊິໃຫ້ທາງແມ່ຕູ້ໄປຊື້ຢາຢອດຕາເນາະ. ໂດຍ 100,000 ເດີຕູ້ເດີ. ໂດຍ
ເອີຍ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ.
ວັນນີ້ເຄື່ອງຂອງທີ່ເຮົາຊື້ມາໃນມື້ນີ້ເປັນເງິນຂອງທາງພໍ່ບຸນຍົງເດີ ຢູ່ທາງອາເມລິກາ ເພິ່ນໄດ້ໃຫ້ເຮົາຊື້ເຂົ້າມາໃຫ້ຊຸມເຈົ້າ. ໂດຍ ໃຫ້ຊຸມເຈົ້າຂອບບຸນຂອບຄຸນເພິ່ນ. ໂດຍ ນົບມືຂຶ້ນນ້ອງລະ.
ຂອບຄຸນ
ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເດີ ໃຫ້ໂພຍໃຫ້ໄພ ໃຫ້ພະຍາດໂລຄາ
ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ.
ໃຫ້
ນົບມືນະ
ເຂັ້ມແຂງໄດ້ ເປັນພໍ່ເປັນແມ່ ເປັນເຈົ້າເປັນນາຍແຕ່ກ່ອນແຕ່ເກົ່າກໍດີ.
ໂດຍ ສາທຸເນາະ. ຂອບໃຈທາງພໍ່ຕູ້ບຸນຍົງດູ.
ຂອບໃຈ.
ຟັງເດີ ຟັງເດີ ຊິພາເວົ້າເດີ.
ຂອບໃຈເດີ.
ເດີ ເວົ້າຕາມເດີ ໜຶ່ງດຽວຂຶ້ນພີ້. ຂອບບຸນຂອບຄຸນເດີ.
ເອົາແມ່ ເວົ້າ
ເອົາ ຂອບໃຈພໍ່ຕູ້ບຸນຍົງເດີ ລອງເວົ້າດູ. ຂອບໃຈ.
ເວົ້າດອກວ່າ
ຂອບໃຈ
ພໍ່ຕູ້. ອ້າວ ບາດນີ້
ບໍ່ຈັກແນວເວົ້າ.
ບໍ່ຈັກແນວເວົ້າແລ້ວບາດນີ້ ເອົາຂອງຄືນເມືອເນາະຕູ້ເນາະ.
ເອົາຂອງກັບ
ເອົາຂອງກັບເນາະຕູ້ເນາະ.
ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຊ້ຳ
ນະ.
ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຊ້ຳນະ.
ຍອມບໍ່? ຍອມຂ້ອຍເອົາກັບຄືນເມືອບໍ່?
ບໍ່ຍອມ.
ບໍ່ຍອມ.
ເຮັດແລ້ວເຈົ້າບໍ່ຂອບຄຸນເພິ່ນຊະ?
ຂອບຄຸນພໍ່ຍົງ.
ຂອບຄຸນເດີ ຂອບຄຸນ.
ເວົ້າມາຊິໄຫ້ແລ້ວບາດນີ້.
ນົບໄດ້ລະ.
ຂອບໃຈເດີພໍ່ຕູ້.
ລອງເວົ້າດູລະ ລອງເວົ້າດູ.
ເວົ້າແມ່.
ຂອບຄຸນນະ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
<laughs> ໂດຍ ໂດຍ ອ້າວ ບໍ່ເປັນຫຍັງຄ່ະ. ໂດຍ ເຮົາຈະໄດ້ກັບກ່ອນເດີວັນນີ້ເດີ. ໂດຍ ໄປ ໂດຍ ວັນນີ້ມີໂອກາດໜ້າຊິມາຢ້ຽມມາຢາມໃໝ່ເດີເນາະ. ທັງສະບຸນ ຂອບບຸນຂອບຄຸນແທນທັງຄອບຄົວພໍ່ອັນນາແມ່ນີ້ແຫຼະເນາະ. ໂດຍທີ່ວ່າຄອບຄົວແມ່ເພິ່ນໜີມາແຕ່ປາກເຊ ເປັນຍາດໄອ້ທາງເມຍລຸງ ອັນພໍ່ຊ່າງແກ້ວຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ທາງສະບຸນກໍຂໍບຸນຂອບຄຸນທາງພໍ່ບຸນຍົງຫຼາຍໆເດີ. ຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ແຕ່ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ແຂງແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເດີພໍ່ເດີ. ໂດຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ທາງສະບຸນກໍຊິໄດ້ຂໍລ່ຳລາໄປພ້ອມກັນເລີຍເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີເດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີດູລະ ສະບາຍດີກ່ອນໄວ້.
ສະບາຍດີລູກ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນໄວ້.
ເພື່ອນເດນະຕະອອນ.
ສະບາຍດີ. ໄປ.
ເກັ່ງ ເກັ່ງ ເກັ່ງ.
ໂອ້ຍ.